บอกมาเล่นดูจังเลย
ครับ สภาพห้องแอร์นะครับ ลูกค้า
อร่อยไหม
เต็ม
แล้วมาอีกนะ ไม่เคยมาครั้งแรกประทับใจไหม โอเคเลยลูกค้าบอก มาถ่ายรูปมา
เตรียมเจาะเพิ่มนะครับสองช่องนี้
เอาสองตรงนี้ออก เอาออกไม่พอนั่ง
ใครอยากได้ลมธรรมชาติก็นั่งด้านนอกได้นะครับ
ใครอยากนั่งแอร์เย็นก็อยู่ด้านนี้เลย
ใครอยาก
ราคาเดียวกันราคาไม่ต่าง
ไ
กินข้างนอกก็10 บาทกินข้างในก็10 บาท
ม่คิดค่าแอร์เพิ่มนะครับ
ไม่คิดค่าแอร์ไม่คิดเพราะว่าพี่ญามีอะไรไหม
<laughs> มีอะไรครับ
โซล่าเซลล์
อ๋อ เปิดได้ทั้งวัน
พี่ญามีโซล่าเซลล์ นี่คนนี้ดูคนนี้ดิป๊าดคนเดียวเลยเหรอ
เนี่ย กี่บาทครับเนี่ย อันนี้กี่บาทครับ
50 กับ 60 110 บาทอันเนี้ย110 บาทเฉพาะอันเนี้ย
โอ้สองถาด อันนี้110 นู่นอีก
รุ่นมาอีกมาอีกรุ่นมา
โอ้
โอ้ย
160 บาทนี่
ไป
ถ้าไปกินร้านทั่วไปก็3 จานเองนะครับ
มาดูผักด้วยนะ อย่าให้ผักขาด
<coughs> ผักนี้ฟรีเลย
ผักฟรีแล้วแต่จะกิน ผักแล้วแต่จะกินเลย
มีมะเขือแตง
อันนี้ปลูกไว้เป็นสวนเลยนะ
อันนี้เป็นผักของพี่ญาเองเลยครับ
ใช่ปลูกไว้เป็นไร่เลยเดี๋ยวพี่ญาจะปลูกทุกอย่าง ปลูกเป็นแปลงยาวๆยาวๆอ่ะ
เป็นผักปลอดสารพิษ
ใช่พี่ญาจะปลูกเองแต่ว่าตอนนี้ซื้อมาบ้างก็มี ไม่ได้ปลูกได้ทุกอย่างนะไม่ได้ปลูกได้ทุกอย่างนะทุกคนที่ดินตรงเนี้ย
ครับ
ปลูกได้เป็นบางอย่าง บางอย่างปลูกไม่ได้ก็ซื้อเอา
ไปดูร้านค้าข้างนอกกันดีกว่าครับนี่ ร้านกาแฟบังนะครับก็ยังอยู่นะครับอยู่ตรง ร้านข้าวแกงเลยครับนี่ วันนี้มีอะไรบ้างครับวันนี้
อร่อยจ้า
น้องแกล้มข้าวเกรียบปักหม้อสาคู นี่ทำกันสดๆตรงนี้เลยนะครับนี่ เป็นข้าวเกรียบปักหม้อ อันนี้ขายกล้องกี่บาทครับ
30จ้า
30 บาท
เย็นกว่านี้นิดนึง ขอเย็นกว่านี้หน่อยได้ไหม ร้านไหนครับ อ๋อโอเคผมกลัวหน้าไม่เซ็ตเต็มที่ ในการที่หน้ารวม
นี่ขนมถ้วยนะครับขนมถ้วยสูตรโบราณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นขนมถ้วยเล็ก
พี่เคยชิมแต่ว่าทำเสร็จแล้วใช่ไหมยังไม่เคยชิมตอนที่ขึ้นมาจากซึ้งใช่ไหมจัดไป จัดไป
ขึ้นจากซึ้งนี่มันจะอร่อยกว่าใช่ไหม
พี่ มือไม่มี นี่จัดไป อันนี้ขึ้นจากซึ้งเลยเต็มเต็ม ใช่ครับผม
เด้งดึงเด้งดึงเด้งอันนี้เด้งดึงหรือว่ามือสั่น
มือสั่น
อ๋อมือสั่น
อันนี้คือขึ้นจากซึ้งอ่ะของพี่ด้วย
โอ้
ไม่
ขอบคุณครับ
ครับผมมาช้อนอย่างนี้มา ชิมเพิ่มได้นะ คือถ้วยเดียวนี้อิ่มไปเป็นอาทิตย์อะ เพราะว่ามันเข้ม
หอมมาก
หอม ชอบแบบนี้เลยใช่ครับแล้วก็ใบเตยอ่ะ ใบเตยนี่ไง ใบเตยข้างร้านนี่เลยกลิ่นหอมหอม
อร่อย
ขอบคุณครับ
หวาน กำลังกินเลยครับขึ้นจากซึ้งขึ้นจากเตาเลยนะครับนี่
ร้อนๆเลย ถ้วย
ทำกันใหม่ทำกันใหม่ๆ ที่ยาชอบมากเลยขนมถ้วยร้านนี้ครับ ขนมถ้วยสูตรโบราณนะครับนี่
เครื่องโม่อยู่เลย ตอนนี้ใช้คือใช้ข้าวสาร
อันนี้เราขายกล่องกี่บาทครับ
ข้าวสารโม่นะครับแล้วก็กะทิสด
กล่องละ 25 บาทค่ะ
25 บาท
ก็คือตามสูตรนี้เลยวัตถุดิบการปรุงแป้งโม่ข้าวสาร
ค่ะ เป็น แม่แป้งโม่เองกะทิสดใบเตยสดค่ะ
กะทิคั้นสดมะพร้าวมะพร้าวเปลือกแล้วก็
แป้งโม่เองด้วยทำเองเลย
น้ำ น้ำตาลทรายขาวแล้วก็เกลือ
ใช่
8 คู่ 25 บาทนะครับนี่
ใช้ธรรมดาเนี่ยแหละ เกลือถึงธรรมดา
อันนี้คือเรามาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
มานะครับ ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับมากันได้เลย เสาร์อาทิตย์นะครับ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
มาลองชิมกันดู
หน้าโม่หน้า
มีชิมฟรีด้วยนะคะลูกค้าชิมเลยค่ะ
อันนี้เป็นสินค้าบ้านๆนะครับนี่ครับ มาครับใครอยากขายอะไรนะครับที่บ้านมีอะไรก็ มาติดต่อมาลงขายได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้าวหลามข้าวหลาม
ให้ฝากร้าน
เป็นข้าวหลามเจ้าเดียวที่ขาย นานที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้ อันนี้เป็นร้านไส้กรอกนะครับไส้กรอกอีสาน10 บาทนะครับ น้ำอ้อย น้ำลำไยนะครับ แล้วก็ ของทอดนะครับเป็นกุ้งแพ ปลาซิวนะครับ แล้วก็เป็นพวกไก่ป๊อปนะครับ อันนี้เป็นจานละ20 บาทนะครับเป็นพวกกุ้งแพนะครับ จานละ20 บาท ส่วน ร้านน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าน้ำยาถูพื้นนะครับแล้วก็ น้ำยาล้างรถ น้ำยาล้างจานนะครับจะอยู่ด้านในโกดังนะครับ ใครที่เดินเข้ามาในโกดังก็จะเห็นนะครับนี่ตรงนี้ ประกอบไปด้วยร้านส้มตำนะครับ ร้านส้มตำ ลองแวะเวียนเข้ามาชิมดูนะครับ ที่ด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นร้านซาลาเปานะครับร้านซาลาเปาร้านซาลาเปาแปดเซียนนะครับแปดเซียน25 บาทแล้วก็เป็นไส้ธรรมดา20 บาทนะครับนี่ แล้วก็จะมีร้านผลไม้นะครับร้านผลไม้ แล้วก็มีร้านผ้าถุงนะครับผ้าถุงผืนละ50 บาทเองนะครับผ้าถุง มาเลือกซื้อกันได้นะครับ50 บาทนะครับซื้อฝากแม่นะครับ
เนี่ยยังขายได้เลย
ฝากแม่ฝากยายกันได้เลยนะครับนี่ครับ
50 บาทเหมือน
50 บาทเหมือนเดิม ราคานี้ตลอดกาลนะครับ
ตัวนั้นน่ะตัวใหญ่ตัวนี้เล็กตัวนั้นน่ะใหญ่